ไม่หมานเลย โอ้ เสบียงเพียบเลย <laughs> มาจากไหนนี่
มาจากภูทับเบิก
ภูทับเบิก โอ้ โน่นนะ ปลาอะไร ปลาสร้อยเหรอ ตะเพียน โอ้ ขึ้นไปปีใหม่ไม่เห็นวัยรุ่นผู้ชายเลย
เขาไปหมู่บ้านอื่นหมดแล้ว
เหรอ
ไปหมู่บ้านอื่นแล้ว เข็กน้อยหมดแล้ว
เหรอ
เขาไปเข็กน้อยหมดแล้ว
โอ้ ก็ว่าอยู่ ไม่เห็นวัยรุ่นผู้ชายเลย
วัยรุ่นนี้ถ้าอยากเห็นต้องไปที่เข็กน้อย
เหรอ
ปีใหม่ปีนี้มันไม่ค่อยสนุกอะข้างบนนะ
ใช่ ใช่ ไอ้ทับเบิกไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เข็กน้อยนะ
คนเยอะอยู่แล้วอะ
ใช่
คนเยอะอยู่แล้ว
ไปอยู่ 2 วันเข็กน้อย ช่วงปีใหม่
ก็ไปอยู่ไหน เตรียมวะ เดี๋ยวที่มันก็ชอบเฮาอย่างเดียว
ได้เยอะยังนี่ ได้เยอะยัง
เพิ่งมาเองครับ
อ๋อ เพิ่งมาช่วงบ่ายนี่เหรอ
ครับ เพิ่งมาตอนบ่ายเอง
ได้ปลาอะไร ปลาตะเพียนเหรอ
ไอ้อะไรนะ ไอ้ปลาตะเพียนหางแดง
หางแดง
ปลาช่อนหนึ่งตัว
ปลาช่อน ครับ ปลาช่อนนี่ ตีเอา
ครับ
ตัวขนาดนี้ ครับ ไม่สนใจปลาชะโดเหรอ
ปลาชะโดมีไหมครับ
อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่น
อุ๊ย ไกลอะ
ตัวขนาดนี้
ห้วยขอนแก่น โอ้ ใช่ ถ้าจะไป
ห้วยไร่ ตำบลห้วยไร่เนอะ
นี่ต้องอะไรนะ ใส่เหยื่อปลอมอะ ใส่เหยื่อปลอมแล้วก็ไอ้เหยื่อสดพวก
ปลากายก็มีนะ
ใคร
ปลากาย รู้จัก
อ๋อ ปลากายเหรอ
ตัว โอ้ เท่าตัวคนนี่
ปลากายอะ
ใช่
ใช่ มันก็ใหญ่อยู่อะ ฮะ ปลากายนี่ถ้าตัวขนาดนั้นนี่ใหญ่ ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่ดิ
ปลากายน้ำก้อนนี่ตัวมันเล็กอะ วันนั้นมาตีได้ตัวเท่านี้
ตัวใหญ่มันก็มีนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ขึ้นมา
ตอนนั้นคือปลากายนี่เยอะมาก
ใช่ไหม
หน้าเขื่อน มาตอนนั้นมาแล้วก็ดำยิง
นี่มาด้วยกันหมดเลยนะ
ใช่ครับ
สี่คน
ครับ แล้วน้ามาจากที่ไหนมาเหรอ
ฮะ
น้ามาจากที่ไหน
นี่หาถ่ายคลิปอยู่แถวๆ นี้แหละ มาจากวัดโศก
วัดโศก
รู้จักไหม
มาถ่ายคลิปเฉยๆ เหรอ
มาถ่ายคลิปเฉยๆ
ที่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว โหล
ฝนมาแล้วเนอะ เสียงฮื่อๆ มาแล้วฝนนะ
ขออย่ามาเลย
เสียงฟ้าได้ยินไหมเมื่อกี้
ขอให้อย่ามาเลย น้ำไม่มีที่หลบอะ
ห้ามยากนะ ธรรมชาตินี่
ลืมเอามา ลืมเอาอะไรนะ ผ้าอะไรพวกนี้มาเลย
หลบในป่านี่
หลบในป่าก็เสี่ยง
ร่มในป่าก็ว่าไม่น่าไว้ใจหรอก กิ่งมุ่งกิ่งไม้หักลงมา
หักลงมานะ อันตราย
อันตราย อยู่ที่ไหนก็อันตรายหมดแหละ อยู่กลางแจ้งแบบนี้ก็ฟ้า
ฟ้า ก็ฟ้า
ใช่
อยู่ในป่าก็
ยิ่งคันเบ็ดเนี่ย สื่อล่อเลยเนี่ย ล่อฟ้าอย่างดีเลยล่ะ
ลูก เดี๋ยวนี้มีเขาให้เอารถออกไหม รถยนต์น่ะ ได้มา พี่ได้มาบ่อยไหมครับ
เห็นตอนเย็นเขาปิดนะ ตอนเย็นนะ ช่วงประมาณเลย 5 โมงไป มาละ เสียงมาละ
น่าจะมาตรงเขาค้อแล้วอะ
<laughs> ใช่ไหม ถึงเขาค้อแล้วนี่ เขาค้อเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง เหยื่อนี่ใช้สูตรไหนนี่
เป็นของตี๋ใหญ่ผสมเข้ากับตี๋ใหญ่ครับ
เหรอ มันหอมเหมือน
หอมอะ แต่มัน
หอมไหม
มีสารกัน
อ๋อ
เอาไปไว้เป็นเดือนนี่ไม่เสียเลยนะ
ไม่เสียใช่ไหม
แต่การบูดเขาใส่สารไว้
อ้าว เราไม่ทำงานกันเหรอเนี่ย
นะครับ
ฮะ
ทำงานเหรอครับ
ไม่ได้ทำงานกันเหรอ
ไม่ได้ทำงานกันครับ
หรือว่าเรียนกันอยู่
น้องสองคนก็เรียนอยู่ แต่ผมนี่ก็ทำงานบ้านปกติ
อ๋อ ทำไร่ทำสวน
ครับ
กะหล่ำปลูกกันหรือยัง
กะหล่ำนี่ถ้าเป็นช่วงนี้นี่ข้างบนเขาก็ปลูกครับ ปลูก
ปลูกรอฝน
เพราะว่าช่วงนี้ราคามันจะดีครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ลำบากไปอีกทีนึง
หวานดีนะกะหล่ำทับเบิกเลย ขนาดไอ้หัวเล็กๆ ยังหวานเลย
ข้างบน เพราะว่าไอ้กะหล่ำมันชอบบรรยากาศที่มันแบบเย็นๆ
เย็นๆ ใช่ไหม บรรยากาศเย็นๆ น้ำค้างเยอะ
ๆ ใช่ครับ แต่นี่อันตรายเหมือนกัน คนข้างบนเขาปลูกเขาไม่กล้ากินนะ
เหรอ
ยาแรง
เขาใส่ยาด้วยเหรอ
เขาฉีดยา
เหรอ
ปลานิล
ปลานิล โอ้ ได้เยอะแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้เลย
<laughs> น่าจะได้เยอะแล้ว โอ้ย ของใครเนี่ย
ไม่มีของใครมั้ง
ไม่มีของใคร <laughs> เม็ดโฟม โอ้ ปลาอะไรนะ ดูหน่อย ตัวใหญ่จัง <laughs> ตัวเท่าฝ่ามือนี่ <laughs> โอ้โห <laughs> ใหญ่เกิน โอ้ เอาอยู่ผู้เดียวเลยเนาะ <laughs> ไอ้กินแล้วมันเปรี้ยวปากเนาะ เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากติด
อันนี้น่ะมันเปรี้ยว ถ้าใส่น้ำแข็งมันไม่เปรี้ยวนะ
ใช่ไหม เปรี้ยวปากติดคอเลยนะ